มาเพิ่มความสามารถให้กับโปรแกรมอ่านจอภาพ เอ็น วี ดี เอ ด้วยหลากหลายส่วนเสริม เอ็น วี ดี เอ Add-on เข้าถึงคำบรรยายวิดีโอออนไลน์ด้วย SubtitleReader สวัสดีครับ ก็กลับมาพบกับผม ป๊อกซ่า ไอ ที กันอีกครั้งนะครับ สำหรับในคลิปนี้ผมก็จะมาแนะนำส่วนเสริมนะครับของ เอ็น วี ดี เอ หรือว่า เอ็น วี ดี เอ Add-on อีกตัวหนึ่งนะครับ ที่เป็นประโยชน์กับผู้ที่ชอบชมวิดีโอเป็นอย่างมากนะครับ อย่างเช่นผมเป็นต้นนะครับผมก็ปกติผมก็มักจะชมวิดีโอเกมนะครับ ซึ่งแต่ละเกมก็เป็นภาษาญี่ปุ่นนะครับ เพราะว่าผู้ผลิตก็เป็นชาวญี่ปุ่นนะครับผม จึงมีอุปสรรคนะครับในการที่จะเข้าถึงภาษานะครับ แต่ใน YouTube นะครับ ในคลิป YouTube หรืออาจจะเป็นเว็บอื่นๆที่ส่วนเสริมเขารองรับนะครับ ก็สามารถที่จะใช้การอ่านซับไตเติลได้นะครับคำบรรยายนะครับผม เราก็ใช้คำบรรยายได้นะครับ และนะครับผมโดยปกติคำบรรยายก็จะเป็นภาษาอังกฤษนะครับผมเวลาเขาถอดคำบรรยายออกมานะครับ ก็จะเป็นภาษาอังกฤษอยู่แล้ว แต่ใน YouTube ผมก็ใช้นะครับความสามารถเพิ่มเติมในการตั้งค่าใน YouTube แปลจากภาษาอังกฤษเป็นภาษาไทยกลับอีกทีหนึ่งนะครับผม ซึ่งก็จะทำให้ผมเข้าใจในเนื้อหาของวิดีโอนะครับ เป็นภาษาไทยเลย เสียงเขาเป็นภาษาญี่ปุ่นนะครับ แต่ซับไตเติลก็แปลนะครับผมไม่แน่ใจว่าเขาแปลสองชั้นหรือเปล่านะ ก็คือแปลจากญี่ปุ่นนะครับ เป็นอังกฤษ แล้วแปลจากอังกฤษเป็นไทยนะครับ หรือจะแปลจากญี่ปุ่นเป็นภาษาไทยไปเลยนะอ่าเพราะว่าในการตั้งค่าผมไปตั้งค่าสองชั้นนะครับผมก็แปลจากญี่ปุ่นเป็นอังกฤษก่อนนะครับ แล้วก็ค่อยแปลจากอังกฤษไปเป็นภาษาไทยนะครับ ในส่วนของ Subtitle นะครับหรือคำบรรยายนะครับผมอ่าผมก็จะเข้าใจในเนื้อหานะครับอ่าแต่ในส่วนการตั้งค่าตรงนี้นะครับ การตั้งค่าใน YouTube ในคลิปนี้ก็ยังไม่ได้มาสอนนะครับอ่าก็จะขอข้ามไปก่อน แต่เมื่อเราตั้งค่าเรียบร้อยแล้วนะครับ จริงๆเราก็สามารถที่จะเลื่อนอ่านซับไตเติล ได้เลยนะครับผมเลื่อนอ่านได้ในหน้า YouTube อ่ะเดี๋ยวผมก็ค่อยไปสาธิตนะครับ แต่จะดีหรือไม่นะครับ หากว่าเราชมวิดีโอนะครับ ชมแบบนิ่งๆ แล้ว เอ็น วี ดี เอ อ่านให้เรานะครับเวลาเขาพูดออกมาเนี่ยก็คือเขาก็จะแสดงคำบรรยายขึ้นมาให้เราเดี๋ยวนั้นเลยนะด้วยส่วนเสริมนะครับ SubtitleReader นะครับตัวนี้เลยนะครับผมอ่าก็สามารถที่จะช่วยอำนวยความสะดวกนะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะไปสาธิตนะครับในส่วนของหลังจากที่เราได้ตั้งค่าใน YouTube แล้วนะครับให้เปิด Subtitle แล้วก็แปลเป็นภาษาไทยเรียบร้อยแล้วนะฮะเออแต่อันนี้ต้องบอกก่อนนะครับว่าในวิดีโอนั้นๆจะต้องรองรับด้วยนะครับ หากวิดีโอไม่รองรับก็ไม่ได้นะก็เดี๋ยวผมบ็อกซ่าทีค่อยไปหาวิธีเนาะตอนนี้ก็กำลังศึกษาอยู่เหมือนกันนะครับว่าถ้าวิดีโอนั้นๆไม่รองรับซับไตเติลจะมีส่วนเสริมอื่นหรือความสามารถอื่นเข้ามาช่วยหรือเปล่านะอันนี้ต้องรอผมทำการบ้านกันก่อนโอเคเดี๋ยวไปชมในส่วนของการชมคลิปวิดีโอนะครับหลังจากที่เราเปิดซับไตเติลแล้วนะครับโดยยังไม่ได้ใช้ส่วนเสริมของ เอ็น วี ดี เอ นะครับ SubtitleReader กันก่อนครับ
Blank.
ラース司令、間もなくオペレーション
Clickable.
ผู้บัญชาการลาดจะเข้าปฏิบัติการเร็วๆ
ライトニングを開始します。
ผู้บัญชาการลาดจะเข้าปฏิบัติการเร็วๆนี้เริ่มฟ้าผ่าเป็นเวลา
三島平八が消えてから半年、ようやく掴んだチャンス。
เริ่มฟ้าผ่าเป็นเวลาครึ่งปีแล้วที่ทหารมาสุมิชิมะหายตัวไป
ああ、
แต่ในที่สุดฉันก็จับพวกเขา
今日こそ世界の敵を撃つ。
มันเป็นโอกาสอา วันนี้เป็นศัตรูของ
全ては
Clickable.
ทุกสิ่งที่คุณดี
あいつにかかっている。
ทุกสิ่งที่คุณตีขึ้นอยู่กับเขา แถบเลื่อนสำหรับกรอวิดีโอ
Clickable.
มี มี
頼むぞ、
มีเชื่อมั่น
風間じ。
มีเชื่อมั่น แถบเลื่อนสำหรับกรอวิดีโอ
Clickable.
Video player
Clickable. Blank.
แถบเลื่อนสำหรับกรอ
Clickable. Blank.
แถบเลื่อนสำหรับกรอ
Clickable. Blank.
แถบเลื่อนสำหรับกรอวิดีโอ
Clickable. Blank.
Video player
Clickable. Blank.
แถบเลื่อนสำหรับ
Clickable.
生きていたか。
Blank. Clickable.
ยังมีชีวิตอยู่
世界に戦争の種をばらまいた大罪人が
ยังมีชีวิตอยู่คนบาปผู้ยิ่งใหญ่ ยังมีชีวิตอยู่คนบาปผู้ยิ่งใหญ่ที่หว่านเมล็ดพันธุ์แห่งสงครามไป
今さら何の用だ。
คนบาปผู้ยิ่งใหญ่ที่หว่านเมล็ดพันธุ์แห่งสงครามไปทั่วโลกตอนนี้เป็นยังไงบ้าง
和也！
แถบเลื่อนสำหรับกรอวิดีโอ
Clickable.
ตะวันตก ตะวันตก
お前の存在が
Clickable.
ดนตรี การดำรง
世界に争いを生む。
ดนตรีการดำรงอยู่ของคุณคือการแข่งขันกับโลก
抜かせ、
การดำรงอยู่ของคุณคือการแข่งขันกับโลกคุณเป็นคนหนึ่งที่เริ่มต้น
その戦争を始めたのは貴様だろう。
การดำรงอยู่ของคุณคือการแข่งขันกับโลก
すべて
คุณเป็นคนหนึ่งที่เริ่มต้นสงครามนั้นโดยทำให้ฉันออกไปทุก
デビルの血を根絶するためだ。
ทุกอย่างจะเป็นเพื่อทำลายล้างดินแดน
うん。貴様は自分
Clickable.
คุณยัง
自身すら否定するか。
คุณยังปฏิเสธตัวเอง คุณยังปฏิเสธตัวเองอีกด้วย
愚かだな、
คุณยังปฏิเสธตัวเองอีกด้วยโง่
風間仁。
โง่เป็น
黙れ。
เป็นดนตรี แถบเลื่อนสำหรับรอวิดีโอ
Clickable alternate.
ก็เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับตัวอย่างวิดีโอนะครับ อันนี้ก็มาจากเกม Tekken แปด นะครับผม เกมศึกต่อสู้นะครับของเอ่อมนุษย์เหล็ก <laughs> หรือหนุ่มๆ หนุ่มๆเหล็กนะครับผมศึกกำปั้นนะครับที่ผมก็เติบโตมาเอ่อตั้งแต่ พี เอส หนึ่ง นะครับ PlayStation หนึ่ง นะครับผมก็นำมาให้ชมนะครับ โดยปกติเสียงพากย์นะครับผมจะเป็นภาษาญี่ปุ่นนะครับ ผมไม่เข้าใจเลยนะครับ อันนี้ต้องขอสารภาพนะครับผม แต่เมื่อมีการใช้ซับไตเติลนะครับ หรือคำบรรยายนะครับ ก็เขาก็จะขึ้นมาให้นะครับ ก็อาจจะเป็นภาษาญี่ปุ่นนะฮะหรือเราอาจจะแปลเป็นภาษาอังกฤษ แล้วก็แปลซ้อนเป็นภาษาไทยอีกทีหนึ่ง ก็เหมือนที่ท่านผู้ชมได้ชมไปแล้วนะครับทำให้เราเข้าใจถึงคำพูดของตัวละครต่างๆนะ โอ้โห เมื่อกี้ทักทายกันได้ดีมากเลยนะฮะ ว่าอะไรนะ ยังมีชีวิตอยู่อีกเหรอ อะไรเงี้ย โอ้โห แบบ <laughs> เป็นคำทักทายที่แบบ อื้อหือ นะครับผม อ่า ก็นี่แหละครับผม ในส่วนของซับไตเติลนะครับ จากความสามารถของ YouTube ที่ได้มีมาให้เรานะครับ แต่จะดีหรือไม่นะครับ หากว่าเราใช้ส่วนเสริม เอ็น วี ดี เอ นะครับผมก็จะเป็นส่วนเสริม SubtitleReader นะครับ ไม่ต้องเลื่อนอ่านแบบผมเมื่อกี้แล้วนะครับผม เขาก็จะอ่านขึ้นมาให้เลย อ่า เดี๋ยวเราก็จะไปตั้งค่านะครับ แล้วก็ผมก็จะเปิดวิดีโอให้ชมไปพร้อมๆกันนะครับว่าเมื่อเราใช้ SubtitleReader แล้วความสะดวกสบายนะฮะจะเป็นอย่างไรเนาะ ไม่ต้องเลื่อนอ่านแบบผมเมื่อกี้อีกแล้วนะฮะ เพราะว่ามันเสียอรรถรสเนาะ เพราะว่าวิดีโอเขาก็เล่นไปเรื่อยๆนะครับ โอเคนะครับผม ในส่วนของตัว Add-on นะครับ Subtitle Reader นะฮะก็อยู่ใน GitHub อีกแล้วนะครับผมเดี๋ยวยังไงผมก็จะทิ้งลิงก์นะครับไว้ใน description นะครับของช่อง YouTube ตามที่ท่านได้รับชมนะฮะเดี๋ยวก็จะทำเป็นที่ให้ดาวน์โหลดกันเลยนะครับหลายท่านก็ดาวน์โหลดแล้วก็ติดตั้งกันให้เรียบร้อยเลยนะครับ หลังจากที่เราติดตั้งนะครับ Subtitle Reader แล้วนะครับผมเดี๋ยวผมจะพาสำรวจว่าในส่วนของเมนูของเขาเป็นอย่างไรนะเขาอ่านอะไรได้บ้างนะฮะ <laughs> แต่จริงๆแล้วแม่เขาหนักไปทาง YouTube ไปหน่อยนะฮะแต่ก็ท่านผู้ชมก็ลองดูบริการอื่นนะครับอาจจะเป็น Netflix นะครับหรือบริการอื่นๆของวิดีโอออนไลน์นะครับผมลองดูแล้วก็ ลองแนะนำเพิ่มเติมกันเข้ามาได้นะครับว่าใช้ได้หรือเปล่านะครับแต่ส่วนตัวผม Foxy ทีก็จะใช้บริการแต่ใน YouTube นะครับผม add-on ตัวนี้ก็หนักไปทาง YouTube ด้วยนะครับผมโอเคเดี๋ยวผมจะพาไปสำรวจนะครับหลังจากที่เราติดตั้ง ตัว Subtitle Reader แล้วนะครับไปที่ เอ็น วี ดี เอ เมนูกันเลยนะครับ Insert N
N V D A menu.
จากนั้นลูกศรล่างไปที่ Tool Sub Menu ครับ
Preferences submenu. Tools submenu.
ลูกศรขวา
View log.
แล้วก็ลูกศรล่างหรือลูกศรบนก็ได้นะครับไปที่ในส่วนของ Subtitle Reader นะครับผมผมลูกศรบนแล้วกันเนาะเพราะว่ามันเร็วดีนะครับ
Check for emoticon. Manage Explorer Remote sub subtitle reader submenu.
นี่นะครับผม Subtitle Reader Sub Menu เจอแล้วลูกศรขวาครับ
Reader switch checked.
อ่าอันนี้ Reader Switch นะครับผมอันนี้น่าจะเป็นในส่วนของการเปิดปิดนะครับผมอ่าให้เปิดก็เช็คนะครับผมเป็นสวิตช์เปิดปิดนะฮะแล้วไม่เปิดก็จะไม่เช็คนะครับผม
Read and background checked.
อ่า read and background นะให้อ่านเบื้องหลังไหมนะจริงๆก็ไม่ต้องตั้งค่าอะไรนะครับผม
YouTube settings submenu.
เออ YouTube setting นะครับอ่ะเดี๋ยวเราค่อยเข้าไปดูนะฮะ
Check for updates.
Check for update
Open change log.
Open change log นะครับ
Automatic check for updates checked.
อ่าอันนี้ automatic check for update นะครับผมก็เช็คไว้นะฮะ
Reader switch checked.
Reader switch นะครับผมอ่าหลักๆก็มีอยู่ประมาณอ่า สี่ห้า เมนูย่อยนะครับผมอ่าก็เป็นพวกสวิตช์ปิดเปิดนะจะให้อ่านเป็นเบื้องหลังหรือเปล่านะครับอ่าสามารถที่จะ ตั้งค่ากันได้นะแต่โดยปกติก็ไม่ต้องไปตั้งค่าอะไรนะครับเพราะว่าเขาเปิดมาให้หมดอยู่แล้วนะครับผมอ่าเราก็ อ่าแล้วก็มีในส่วนของ check for update นะครับผมสามารถที่จะตรวจสอบเวอร์ชันใหม่นะครับหรือระบบอัตโนมัตินะครับจะให้เขาอัปเดตให้อัตโนมัติหรือไม่นะครับผมอ่าตอนนี้ก็ เป็นเวอร์ชันล่าสุดแล้วนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราจะเลื่อน ลูกศรขึ้นหรือลูกศรลงนะครับอ่าเมื่อกี้ขออภัยไม่ทันได้บอกนะครับ ก็กดลูกศรขึ้นหรือลูกศรลงนะครับผมเพื่อสำรวจนะครับ เดี๋ยวเราจะไปที่ YouTube Setting นะครับผม sub menu นะครับว่าเขามีให้อ่านอะไรบ้างนะฮะ
Read and back YouTube settings submenu.
นี่นะครับผม YouTube Setting แม่ผมถึงได้พูดไปนะครับว่าเขาหนักไปทาง YouTube นะครับ ลูกศรขวาเข้าไปเลย
Read chat checked.
อ่า นี่นะครับผม อันนี้ก็จะเป็นการอ่านแชทนะครับผม ก็เวลามีแชท อ่า เวลาเราดูไลฟ์สดนะครับ อ่า มีแชทเข้ามาก็อ่านให้เลยนะครับ โอเค กดลูกศรบนหรือล่างเพื่อสำรวจนะครับ
Read chat sender.
อ่า read chat sender นะฮะ แชทที่ส่งขึ้นมาก็จะอ่าน อ่า เดี๋ยวนั้นเลยนะครับ
Read gift sent checked.
อ่า นะฮะ อันนี้อ่านในส่วนของการให้ของขวัญนะครับผม อ่า อันนี้ผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่าของขวัญอะไรนะฮะ ใน ใน เอ่อ YouTube นะครับผม
Ignore graphic name on reading chat checked.
อ่า อันนี้ก็ ก็คือละเว้นนะฮะ graphic name นะครับผม ad reading นะครับผม ก็ในส่วนของกราฟิก ในส่วนของแชทนะครับผม อ่า ถ้าใครไม่อยากละเว้นการอ่านกราฟิกก็เอาเช็คออกนะฮะ ผมยังไม่ได้ลองนะ อันนี้ก็ใช้เป็นค่าเริ่มต้นของในส่วนของการตั้งค่าโปรแกรมที่เขามีมาให้นะครับผม
Prompt info cards checked.
อ่า เนี่ย prompt info card นะครับผม อันนี้ก็ อ่า ในส่วนของการแนะนำรายละเอียด อ่า ของการ์ดนะ อันนี้ไม่แน่ใจว่าคืออะไรเหมือนกันนะครับ
Read chapter checked.
อ่า read chapter นะ อันนี้อ่านบทอ่านตอนนะครับผม
Read chat checked.
อ่า read chat นะฮะ กลับมาที่เดิมแล้วนะฮะ จริงๆการตั้งค่ารายละเอียดของ YouTube ก็มีอยู่ อ่า น่าจะประมาณ เจ็ดแปด เมนูนะครับผม อ่า ก็ลองไปตั้งค่ากันได้นะครับ แต่จริงๆแล้วอย่างที่ได้แนะนำไปว่าเราก็ปล่อยเป็นค่าปกติเลยนะฮะ เพราะว่าเราก็อยากให้เขาอ่านทุกอย่างอยู่แล้วนะครับผม อ่า อันนี้ก็เป็นการแนะนำเบื้องต้นนะครับผม จริงๆจะบอกว่าเบื้องต้นก็ไม่ได้นะครับ เพราะว่าเป็นการแนะนำก็แทบจะทั้ง add-on แล้วนะครับ เพราะว่าการตั้งค่าเขาก็มีอยู่ตรงนี้นะครับผม อ่า อยู่ตรง อ่า tool ของ เอ็น วี ดี เอ นะฮะ แล้วก็ไปยังส่วนของ อ่า SubtitleReader Sub Menu นะครับผม อ่า ก็เป็นการตั้งค่า add-on ของเขาทั้งหมดแล้วนะครับผม อ่า ก็แนะนำกันนะครับ โอเค ก็ถ้าเราไม่ได้ตั้งค่าก็กด escape escape ออกไปนะครับ
YouTube subtitle tools sub desktop list.
ก็จะกลับมาที่หน้า desktop นะครับ โอเค ตอนนี้เราก็พร้อมแล้วนะครับผมสำหรับการชมนะครับวิดีโอใน YouTube นะครับ ก็ผมได้ตั้งค่าเรียบร้อยแล้วนะครับ ในส่วนของคำบรรยายนะครับผมให้เป็นภาษาไทยนะฮะภาษาอื่น ก็ไม่รู้ว่าเขาจะมีคำบรรยายภาษาญี่ปุ่นมาก่อนหรืออย่างไรนะ ผมก็ไปตั้งนะครับให้เป็นภาษาอังกฤษจากภาษาอังกฤษให้เป็นภาษาไทยนะอ่าอย่างที่บอกไปไม่รู้เขาแปลกี่ชั้นนะฮะแต่ที่แน่ๆก็คือผมสามารถที่จะชมนะครับคำบรรยายเป็นภาษาไทยได้แล้วนะครับโอเค เดี๋ยวเราไปรับชมวิดีโอกันต่อเลยนะครับ
ด้วย โง่
愚かだな。
เป็น ดนตรี หุบปากคุณรู้ว่า เสียสละคนมากมายมีอันหนึ่งไหม โอ้ มีอันหนึ่งไหม โอ้ ฉันต้องชดใช้บาปของจะไม่มีฤทธิเดชเหมือนมารร้าย คุณ
Blank.
และฉัน ดนตรี เรื่องตลกของการฆ่าคนอย่างรวดเร็วกลับกลายเป็นปีศาจแต่ดีที่คุณและ
Blank.
ยุติทุกสิ่ง อนุญาต พร้อมที่จะสู้ ดนตรี
Desktop.
อ่ะเดี๋ยวผมลองอยู่หน้าเดสก์ท็อปนะครับ เหมือนว่าซับไตเติลเขาไม่อ่านนะฮะ นี่นะครับ อ่า ผมไม่แน่ใจว่าผมเข้าใจผิดหรือเปล่านะ read background นะครับผม อ่านอยู่เบื้องหลังนะครับ เนี่ยตอนนี้ผมอยู่หน้าเดสก์ท็อปนะ เขาไม่ยอมอ่าน โอเค ผมจะสลับกลับไปที่หน้า YouTube นะครับ
สิบห้า
ดูเขาจะอ่านต่อหรือเปล่า
ดนตรี
อ่านี่กลับมาอ่านต่อแล้วนะครับ
ใกล้จะถึงเวลาเล่นจบแล้ว
มันจบแล้วสินะ <laughs> ทางภาคนะฮะ
เป็น
เจอแบบนี้เป็นยังไงบ้างล่ะ
ความแตกต่างในพลังการต่อสู้
พลังของเรามันต่างกัน
ทราบ
<laughs> โอ้โห
ดวงตา
โอ้โหนะฮะ
ถึงฉันมีเลือด แต่ก็ยังเป็นแบบนี้ถ้าเราไม่ฆ่าพวกเขาคนจะ
K.
อ่าประมาณนี้นะครับผม
Blank. Desktop
โอเคนะฮะ จริงๆ ถ้านักพากย์ก็จะพากย์แบบ <laughs> นั่นกว่านี้นะครับผมอ่ะอันนี้ก็จะทำให้เราสามารถที่จะชม YouTube นะครับ โดย Soundtrack เป็นภาษาญี่ปุ่นนะครับ ได้ อรรถรสมากขึ้นนะครับผมอ่ะอย่างที่ผมชมเมื่อกี้ จริงๆวิดีโอของเขาก็น่าจะ เกือบชั่วโมงนะครับผม ก็ถ้าให้ดูโดยไม่มีซับไตเติลแปลเป็นภาษาไทยนะครับผม <laughs> ผมก็คงไม่เข้าใจเนื้อหานะก็อ่า เมื่อก่อนนะครับผม ผมก็แบบแค่ดูแล้วก็ชมหรือว่าฟังเสียงนะครับอย่างเดียวเนาะก็เมื่อกี้ก็เป็น Tekken ก็เป็นศึกกำปั้นเหล็กนะครับผมก็ฟังแต่ตีกันตุ๊บตับตุ๊บตับนะเราก็ไม่รู้นะครับว่าในส่วนของ บทบรรยายนะหรือบทพูดเขาเป็นยังไงนะโอ้โห <laughs> ผมผมรู้สึกว่าเออมัน มันแปลกๆนะเออเมื่อกี้กับคำทักทายนะครับ <laughs> ยังมีชีวิตอยู่เหรอเจ้าเนี่ย <laughs> ประมาณนี้นะโอ้โหนะครับผมทักทายกันซะอย่างนี้เลยนะแต่ว่าอย่างว่าแหละเนาะเวลาเราแบบ จะมาเอ่อต่อสู้กันอ่ะ <laughs> มันก็ต้องทักทายอย่างนั้นเป็นธรรมดานะครับผมอ่าโอเคนะครับผมก็คงจะได้รับความรู้นะครับแล้วก็ได้เห็นถึงการที่เรามี add-on นะครับหรือส่วนเสริม เอ็น วี ดี เอ นะครับ Subtitle Reader นะครับผมมันทำให้เราสามารถที่จะรับชมวิดีโอได้อย่างไร้ขีดจำกัดนะครับเอ่อวงเล็บกันนะครับว่าหากวิดีโอนั้นรองรับซับไตเติลนะครับผม <laughs> เดี๋ยวนี้ก็อาจจะมี เอ ไอ หรือมีความสามารถต่างๆเข้ามามากมายนะครับผมที่จะมาช่วยนะครับแปลซับไตเติลจากต้นฉบับนะครับที่เป็นภาษาญี่ปุ่นแปลเป็นภาษาอังกฤษหรืออาจจะแปลเป็นภาษาไทยเลยอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะ แต่สุดท้ายแล้วเราก็จะได้รับชมวิดีโอที่เป็นภาษาไทยนะครับผมซับไตเติลภาษาไทยเลยโดยเราอาจจะไม่ต้องรอนักพากย์นะครับเนื่องจากว่าอาจจะค่อนข้างใช้เวลาเนาะแต่ในส่วนของอารมณ์ในการรับชมก็ยัง ผมว่าน่าจะสู้นักพากย์ไม่ได้นะครับนักพากย์น่าจะพากย์ได้อารมณ์กว่านี้นะครับผม ยังไงก็สามารถที่จะนำไปใช้กันได้นะครับผมหากว่ามีข้อติชมประการใดนะครับผมก็สามารถที่จะคอมเมนต์มาใน YouTube Channel นะครับผมช่องที่ท่านกำลังรับชมนะครับสอบถามเพิ่มเติมหรือว่าท่านใดติดขัดอะไรนะครับหรือสามารถที่จะติดต่อผมนะครับ Foxa ไอ ที ตามช่องทางส่วนตัวที่แต่ละท่านมีหรือไม่งั้นก็อาจจะลองเออสอบถามมานะครับว่าจะติดต่อผม Foxa ไอ ที ได้อย่างไรนะครับคิดว่าเพื่อนๆคนตาบอดก็สามารถที่จะ ติดต่อผมได้อยู่แล้วนะครับผมก็ขอบคุณนะครับสำหรับการติดตามรับชมและวิดีโอนี้ค่อนข้างที่จะยาวเลยทีเดียวนะครับผมแล้วกลับมาพบกันใหม่นะครับในส่วนเสริม เอ็น วี ดี เอ ส่วนเสริมต่อๆไปครับสวัสดีครับ
ถ้าชอบวิดีโอนี้กดถูกใจ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเรา และกดกระดิ่งเพื่อติดตามสาระความรู้ใหม่ๆจากพวกเราด้วยนะคะ